สาม agent ที่ดีที่สุดสำหรับด่าน Breeze ที่เมื่อคุณผู้ชมหยิบมาแล้วเล่นเป็น จะสามารถเพิ่มโอกาสแห่งชัยชนะได้เป็นอย่างมาก จัดอันดับโดยเว็บไซต์ e-sport ชื่อดัง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันเลย BoonBooGaming stream ที่ Facebook ทุกวันเลยนะครับ เติม วี อาร์ Point ราคาถูก ไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ RichMan Shop มีผู้ติดตามเพจเกือบแสน และผู้ติดตาม ไลน์ แอดมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ใช้เพียง Riot ไอ ดี และ Hashtag ในการเติม เพียง แอด ไลน์ at RichMan Shop อย่าลืมแอดนำหน้านะครับ แล้วทางร้านก็เติมได้หลายเกมมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LOL Wild Rift พี ยู บี จี Mobile หรือว่า อาร์ โอ วี ถ้าอยากมี skin มีดหรือ skin ปืน หรือ Finisher เท่ๆ เอาไว้แบกสาวๆ นี่ไม่เติมไม่ได้แล้วนะครับ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ กับการที่จะเปิดใจให้ด่านใหม่ในแต่ละด่านของทางเกม Valorant กว่าผมจะเปิดใจให้ Icebox ได้นี่ก็ใช้เวลาพอสมควรเลย และยิ่งมาเจอด่าน Breeze นี่แล้วบอกเลยครับ เป็นด่านที่มีแต่คนรักแทบจะไม่มีใครกดข้ามเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่แหละมั้ง ด้วยความกว้างและความลาดชัน หรือว่าพื้นทางที่เอ็นเอียงทำให้มีปัญหากับการวางเป้า และด้วยพื้นที่ที่เอ็นเอียงนี้ มันคือการฆ่าคนที่ยิงไม่แม่นแบบพวกเราๆนั่นเอง ซ้ำยังต้องเจอกับแสงจ้าๆที่ทำให้มองศัตรูแทบไม่เห็น ด้วยพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลทำให้การ rotate เป็นไปได้อย่างล่าช้า จึงไม่แปลกเลยครับที่จะทำให้ทุกคนหลงใหล และนั่นทำให้มีผลกระทบกับ agent ที่มี skill ไม่เหมาะในพื้นที่โล่งๆ ยกตัวอย่างเช่น smoke ของ Omen หรือว่าระเบิดของ Raze และแน่นอนครับ มีการเสียเปรียบก็ต้องมีการได้เปรียบ ซึ่งทางเว็บไซต์ชื่อดังได้จัด สาม อันดับที่ดีที่สุดสำหรับการเล่นด่านนี้มาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ เรามาเริ่มที่ agent คนแรกกันก่อนเลย โยรุ เนื่องจากการ buff เมื่อ patch ที่ สองจุดศูนย์หก ทำให้ agent คนนี้ถูกหยิบบ่อยขึ้นใน Valorant แต่สำหรับด่านอื่นนั้นก็ยังไม่ปังมากเมื่อเทียบกับ Jett หรือว่า agent คนอื่นๆ แต่สำหรับด่านนี้บอกเลยครับว่า god มาก เพราะว่าด้วยพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลที่เป็นเรื่องที่ยากลำบากมากในการแยกเล่นและ rotate แต่ด้วย skill Gatecrash ทำให้เขาสามารถวางแผนได้ล่วงหน้า และ warp ไปช่วยเพื่อนได้ทันที โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเดินแม้แต่นิดเดียว ในกรณีที่ทีมต้องการความช่วยเหลือเมื่อเราแยกเล่น และด้วยการ buff ที่กล่าวไปข้างต้นทำให้ skill ultimate ของโยรุ combo กับ Gatecrash ได้ ซึ่งสามารถ fake เสียง หรือว่าตรึงกำลังศัตรูได้อย่างน้อยหนึ่งคน และกลับไปช่วยเพื่อนได้ทันที เมื่อเพื่อนเข้า site โดยที่ศัตรูยังยืนงงในดงเสียงเท้าอยู่เลย ไปกันต่อที่ agent คนที่ สอง กันเลย นั่นก็คือ Viper ยิ่งพื้นที่กว้างขวาง ยิ่งสร้างภาระอันหนักอึ้งให้กับเหล่า controller ในการ control พื้นที่เมื่อเราอยู่ฝ่ายบุก และ smoke สามลูกของลุงบิมบูมเมอร์ที่ยังไม่รู้เลยว่าจะสามารถปิดบังวิสัยทัศน์ของศัตรูได้ไหม ถ้าเราเข้า site A ไหนจะมีพวกชอบมุดอีก อาจทำให้โดนยิงดัก site แตกได้สบายๆ และอยากจะบอกว่า smoke สามลูกกับการเข้า site เป็นการจ่ายที่แพงมากๆเลยนะครับ แต่สำหรับ Viper ที่เธอมี Toxic Screen เธอสามารถปิด site ได้อย่างง่ายดายแบบที่ smoke ไม่สามารถทำได้ โดยใช้เพียงแค่ skill เดียว และการที่ศัตรูจะผ่านเข้ามาในกำแพง แน่นอนครับ เขาจะต้องเสียเลือดและเกราะในการทะลุ Toxic Screen เพื่อมายิง ซึ่งเป็นการตัดกำลังได้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าปัญหาใหญ่ๆของ Attacker ด่านนี้ก็คือ เป็นเรื่องที่ยากมากในการเข้า site A ที่มีหลายมุมให้ต้องเช็ค ที่ต้องเคลียร์ให้ดีก่อนการวาง spike นะครับ ซึ่งถ้าเราเล่น Viper เป็น ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับด่านนี้เลยนะครับ
One enemy remaining.
สำหรับ agent คนสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุดนั่นก็คือ Astra นั่นเอง หลายคนคงสงสัยครับว่าเฮ้ย พี่ Astra ได้ยังไง แต่อย่าลืมนะครับว่าด่านนี้เป็นด่านกว้างมากๆ การตรึงศัตรูไว้ใน site ที่เราไม่บุกเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย และการ set up smoke ก็คือการแสดงเจตจำนงว่าเราอาจจะเข้าไป ซึ่ง Nova Pulse ของ Astra สามารถเซตและเรียกคืนได้ และแน่นอนเมื่อศัตรูใน site เห็น setup ของ Astra เรา เขาก็จะต้องตรึงพื้นที่เอาไว้ใน site เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเราจะบุกหรือไม่ และ Astra สามารถเรียกคืนได้ในทุกๆเมื่อโดยไม่เสีย skill อะไรเลย รอ cooldown skill นิดหน่อยก็สามารถนำแต้ม skill ไป set อีก site ที่เราจะเข้าได้ทันที แน่นอนครับ กว่าคนที่โดน setup หลอกจะวิ่งมาช่วยเพื่อน site ก็แตกไปที่เรียบร้อยแล้ว ซ้ำยังไม่พอ Astra Form Cosmic Divide skill Ultimate ของ Astra นั้นเป็น skill ที่สามารถโซนพื้นที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ แบบที่ไม่มีอะไรสามารถเล็ดลอดเข้ามาได้ ไม่ว่าจะเป็นภาพ หรือแม้กระทั่งกระสุนปืน มีเพียงเสียงเล็ดลอดนิดหน่อยเพียงเท่านั้น และแน่นอนไกลสักหน่อยก็ไม่ได้ยินเสียงวาง spike แล้ว และเมื่อ Astra มี skill Ultimate พร้อมใช้ ถ้าวางแผนกันดีๆ อยากจะบอกว่าโอกาสชนะจะสูงมากๆเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียใหญ่ๆของเธอคนนี้เลยก็คือ เป็น agent ที่ต้องสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมให้มากๆนะครับ ไม่งั้นเกือบทุก skill ของเธอจะสูญเปล่าทันที และนี่คือสาม agent ที่ดีที่สุดสำหรับคว้าชัยในด่านสุดที่รักของเราได้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดว่ามี agent ที่เล่นแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยพี่ มันดีกว่าสาม agent ข้างต้นที่กล่าวมา ใส่กันได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วเรามาวิเคราะห์ไปด้วยกันเลย เพราะว่าทุกคนย่อมมีเหตุผลที่เหมาะสมของการเล่นที่เป็นของตัวเอง ขอแค่ยอมรับในเหตุผลของ player เหล่านั้นด้วยการให้เกียรติกันนะครับ หรือเข้ามาคุยที่ Discord ส่วนตัวได้ตลอดเวลาลิงก์อยู่ด้านล่างเลย และสำหรับวันนี้ ผม BoonBooGaming ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ